สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนใช้งานนะครับโปรแกรม AUTO INDICATOR นะครับในโหมดนะครับฟังก์ชันตัว COPY TRADE นะครับผม COPY TRADE นะครับของตัว ไอ คิว Option นะครับก็จะสอนเป็นในเรื่องของฝั่ง USER นะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการรับสัญญาณจะต้องกดตรงไหนบ้าง คลิกตรงไหนบ้าง แล้วก็เลือกนะครับ Master เนี่ยยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกก็เปิดโปรแกรมนะครับ AUTO INDICATOR ขึ้นมานะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปใส่ USER password นะครับของโปรแกรมนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกอินนะฮะเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมานะครับอพอเข้ามาแล้วในกรณีถ้าเกิดต้องการที่จะใช้ฟังก์ชัน COPY TRADE นะครับ ก็อย่าเพิ่งล็อกอินอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ก็มาในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยก่อนนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเวลานะครับ หรืออทำงานช่วงที่กำไรเท่าไหร่น้อยอกำไรมากกว่าเท่าไหร่หรือน้อยกว่าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แล้วก็พวก take profit แล้วก็ stop นะฮะกำไรขาดทุนอะไรเงี้ยก็ใส่ให้ครบนะฮะ เมื่อใส่ครบแล้วนะครับ ก็มาในเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับ ในตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับเลื่อนลงมาจะมีสอง สองอันนะฮะก็คือ from copy trade นะครับแล้วก็ตัว signal นะครับ to my copy trade ในกรณีฝั่ง user นะครับ ให้เลือกตัว from copy trade ก็คือเราจะรับสัญญาณนะครับอ่าตัวนี้มันสำหรับปล่อยสัญญาณเดี๋ยวสอนอีกอีกคลิปหนึ่งนะ อันนี้เอาเป็น user ก่อนนะ โอเค ก็กดเข้าไปนะครับเมื่อกดติ๊กเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะฮะ ก็ให้กรอกนะครับ กรอกชื่อ master แต่จริงๆกดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเด้งหน้าหน้าต่างนะครับ หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาให้ ก็ให้เราดูนะครับว่ามีใครปล่อยสัญญาณบ้างนะครับ ผลกำไรตอบแทนวันนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จำนวนผู้ใช้งานเนี่ยที่ copy trade ของ master คนนั้นอยู่กี่คนอะไรประมาณนี้นะครับอ่าอ่าถ้าใครที่เป็นตัว user นะครับอ่าถ้าเห็นคำว่ามีคำว่า test อยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปจับนะ มันเป็นเอ่อเป็นบัญชีนะครับ เป็น account ของบอทที่เอาไว้ทดสอบก็คือพวก run code นะฮะว่ากำไรตัดขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าไปจับนะอ่าอันนี้ก็ก็บอกไว้ก่อนนะครับ จับสมาชิกที่ไม่มีคำว่า test อยู่นะครับ อ่าก็ไปเลือกจับก็สามารถดู detail ได้นะครับ ก็กด detail ดูว่าเขาเนี่ยเออกำไรวันนี้เท่าไหร่นะครับอ่ากำไรสัปดาห์เท่าไหร่ หรือกำไรต่อเดือนเนี่ยเออเฉลี่ยแล้วเดือนนี้เขาทำกำไรเท่าไหร่ก็จะมีผลรวมให้เราดูนะฮะแล้วก็ user ที่ copy trade เขาในกี่คน win rate อยู่เท่าไหร่ออกออเดอร์ไปแล้วเท่าไหร่นะครับก็จะขึ้นโชว์หมดอ่าแล้วก็เลือกเลือกวันที่ได้นะครับว่าเราอ่าอยากดูออเดอร์ของ master คนนั้นน่ะนะครับว่าเขาออกออเดอร์อะไรยังไงบ้างนะฮะแล้วกำไรเท่าไหร่บวกลบเท่าไหร่ก็จะมีมีขึ้นโชว์ด้านในนี้นะครับเราก็สามารถเลือกเลือกได้นะอ่าย้อนไปดูได้นะครับตั้งแต่เขาออกออเดอร์มาอ่าถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มเป็นบัญชีที่อ่าเป็นรายการโปรดก็กดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นอันแรกๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการเลือกก็กดตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นการเลือก COPY TRADE อ่านี่เลือกรับสัญญาณ COPY TRADE จาก Master ที อาร์ โฟร์ อ่าที่เราไปเลือกมานะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเราก็เลือกเป็นตัวนี้อ่าแล้วก็กดเลือกปุ๊บอ่าอะไรประมาณนี้ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำการนะครับล็อกอินก็คือใส่ USER ใส่ password แล้วก็เลือกบัญชีที่เราอยากจะรันนะครับ กดเช็คเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็กด start นะครับ ก็จะก็จะทำการรอนะครับ รอรับสัญญาณจากตัว COPY TRADE ของฝั่ง Master เวลา Master ส่งสัญญาณมานะครับบัญชีเราก็จะออกออเดอร์ด้วยนะครับ โอเค ในฝั่งของ User ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นเพิ่งเป็นตัวปล่อยออกมานะครับ อันนี้พูดพูดต่อในเรื่องของในอนาคตเดี๋ยวจะมีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะครับ ที่เราจะต้องให้กับ master นะครับ อย่างเช่น master เทรดให้เราได้ หนึ่งร้อย ดอล master ขอเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรที่ได้นะครับ ก็เราก็จะต้องทำการโอนเข้าไปให้ master เพื่อที่สามารถรับสัญญาณในลำดับถัดๆไปได้ เดี๋ยวจะมีมาให้อีกทีหนึ่งณตอนนี้นะครับอ่าณตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่ารับสัญญาณฟรีอยู่ ถ้าเกิดใครต้องการ donate หรือว่าติดต่อกับ master ก็คุยกันในกลุ่มนะฮะก็จะโอนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเค ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะ โอเค สวัสดีครับ